กุ้งที่เราจะเอามาทำกุ้งหวานเป็นกุ้งตะเข็บนะคะ ฮันนี่ก็เพิ่งรู้จักกุ้งชนิดนี้ตอนที่มาทำงานที่แปดริ้ว มีอยู่วันหนึ่งตอนพักเที่ยง เราได้ทานข้าวกับพนักงานที่ร้าน แล้วเขาห่อกุ้งหวานมา เราก็ว่าเฮ้ยอร่อยดี มันทำจากกุ้งอะไร ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้รู้จักกุ้งหวานที่ทำจากกุ้งตะเข็บ เราจะล้างทำความสะอาดกุ้ง เพราะว่าบางส่วนมันอาจจะมีขี้เลนขี้ผงติดมาด้วยนะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไปทำการตัดหนวดและก็กลีกุ้งออกไปนะคะ กุ้งที่ได้มาวันนี้ขนาดประมาณ สามร้อยห้าสิบ ตัวต่อกิโล อาจจะต้องใช้เวลาในการตัดนานนิดนึงนะคะ อันนี้คือกุ้งที่เราจะเอาไปทำกุ้งหวานนะคะ ก็เลือกตัวประมาณใหญ่ขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวเวลาทำแล้วมันจะหดลงเยอะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่แบ่งไว้ชุบแป้งทอดตัวย่อมๆ ตัดกลีออกไปเนาะ ทำให้ลูกทาน อ่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นส่วนของหัวกุ้งและปลาตัวเล็กๆที่มันปนมา เดี๋ยวเอาไปฝังไว้ที่โคนต้นไม้เพื่อเป็นปุ๋ยเป็นไคโตซานจากธรรมชาตินะคะ เทกุ้งที่เตรียมไว้ใส่ไปในหม้อ เติมน้ำตาลทรายไปสี่ช้อนครึ่ง จะใช้น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ โรยน้ำตาลให้ทั่วๆ แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดหน่อย หลังจากนั้นเราก็เอาขึ้นตั้งบนเตา ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆเคี่ยวให้น้ำตาลมันงวดลงไปเอง ว้าว นี่จะเหลือน้ำอยู่นิดนึง แล้วพอคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ แล้วก็เตรียมมะนาวไว้ เขาบอกว่าถ้าใส่น้ำมะนาวลงไปมันจะทำให้ใส แต่จริงๆถ้าเราทำกินเองเราไม่ต้องเน้นก็ได้นะ <laughs> อ่า หยดไป แม่นี้พอ วันนี้เราจะใส่ใบเตยแทนใบมะกรูดนะคะ ปิดฝาเลย กลิ่นใบเตยมันก็จะอบทำให้กุ้งหวานมีความหอมมากขึ้น พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานได้เลย วิธีการทำก็ง่ายๆแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคในการทำกุ้งหวานให้อร่อยก็เอามาแชร์หรือแบ่งปันกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฮันนี่ฟาร์มเกษตรอินทรีย์ออนไลน์ให้ด้วยค่ะ